หน้าบานเป็นกระด้งเลย จะเป็นนักแสดงได้หรอ บางงาน บางรายการอย่างเงี้ยตัดสินเราผ่านจากรูปภาพหนึ่งใบ โอปอทำงาน Extra มาทั้งชีวิต โอปอคาดหวังว่าสิ่งนี้มันจะทำให้โอปอมั่นใจขึ้น โอเค เรามั่นใจแล้วเราสวย เราพร้อม แล้วเราพร้อมที่จะรับโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะ
私、富江っていうのよ。ごめんなさい。でも先生、モデルを変えたら、もっと良くなるんじゃないかしら。
สวัสดีค่ะ โอปอนะคะ นางสาวเข็มนัชลีการงานค่ะ อายุ 17 ปีค่ะ เราดูละครตั้งแต่เด็กค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราชอบ เราจินตนาการว่าเราแบบกำลังเป็นอะไรอยู่ ตอนเด็กๆ หนูเคยโดนคำพูดแบบว่าหน้าบานเป็นกระด้งเลย จะเป็นนักแสดงได้หรอ เรารู้สึกว่าเขาดูถูกเรามากเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าเขายังไม่เคยเห็นศักยภาพของหนูเลยสักครั้ง เขายังไม่ได้มาดูการแสดงของหนู แต่แบบเขาตัดสินไปแล้วว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอก ต้องเล่าก่อนว่าหนูไม่มีโมเคยติดต่อมาเลยหนูเริ่มต้นด้วยตัวเองตั้งแต่ศูนย์หางานเองจากตามกลุ่มเฟซต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่หนูก็ส่งขายหมดเลยค่ะ <laughs> รู้สึกว่ามันยากนะคะ เพราะว่าเราแบบไม่มีต้นทุนเลยเราแบบว่าเริ่มมาด้วยตัวเองเวลาเห็นงานอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราไปได้เราทำได้ เราส่งทุกงานไม่ว่าตอนนั้นเราจะยุ่งมากแค่ไหนหรือว่าเรามีธุระอะไรก็ตามเราแบบเรารู้สึกว่าทางนี้มันเป็นเส้นทางของหนูมันเป็นความฝันของหนูหนูก็เลย ส่งทุกงานเลยค่ะ มันก็แบบมีผิดหวังบ้าง มีสมหวังบ้าง แต่แบบ เราอยากให้ความคาดหวังของเรามันแบบ กำเนิดผลที่แบบสำเร็จแบบปึ้งเดียวจริงๆอะค่ะ การผิดหวังในสายงานอาชีพนี้มันเป็นแบบเรื่องปกติ ความผิดหวังเป็นเรื่องปกติของทุกคนค่ะ ด้วยความที่เราเจอความผิดหวังไม่สมหวังเรื่อยๆโอปอมเลยแบบ มันอาจจะทำให้เราท้อบ้าง เครียดบ้างแบบว่า มันก็เป็นหนึ่งในรายได้ แล้วก็เป็นหนึ่งในเส้นทางความฝัน โอปอไม่ได้มีแผนสำรองเลยค่ะว่า ถ้าโอปอแบบไม่ได้เป็นนักแสดงโอปอจะทำอะไร เพราะว่าแค่แบบโอปอรู้ว่าโอปอต้องเป็นนักแสดงให้ได้ แล้วพอเราผิดหวังไปเรื่อยๆ มันเลยแบบ หรือว่าเราไม่เหมาะกับตรงนี้จริง ๆ เราทำมันไม่ได้จริงๆเนี่ยค่ะ โอปออยากสวยขึ้นนะคะ เพราะว่าโอปอรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในใบเปิดทางของโอกาสต่างๆ ที่กำลังจะเข้ามา มันทำให้โอปอรู้สึกมั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น ถ้าโอปอสวยขึ้น บางทีเรารู้สึกว่าจากที่เราอ่าน มันจะมีคุณสมบัติหรือว่า type ที่เขาต้องการ character เรารู้สึกว่าเราตรง แต่ด้วยมันมีอะไรหลาย ๆ อย่าง หรือว่าเขาอาจจะมีตัวที่เขาแบบตรง type มากกว่า แล้วเขาก็ต้องเลือกอีกคนหนึ่งหนูรู้สึกเสียดายนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่แบบหนูรู้สึกว่าหนูใช่ แต่มันยังไม่ใช่ ขอเท้าความก่อนนะคะว่าโอปอทำงาน Extra มาทั้งชีวิต แล้วโอปอก็มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงหลัก ซึ่ง ในสังคมปัจจุบัน beauty privilege beauty standard มันน้อยลงก็จริงแต่ถ้าเปรียบเทียบในสายงานของโอปอโอปอรู้สึกว่ามันก็ยังคงมีอยู่ ต้องยอมรับความจริงว่ามันยังคงมีอยู่ค่ะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไป cast ได้บางงาน บางรายการอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแบบดูแล้วก็ตัดสินเราผ่านจากรูปภาพหนึ่งใบ โอปอคาดหวังว่าสิ่งนี้มันจะทำให้โอปอมั่นใจขึ้น แล้วก็ลบกลบจุดด้อยของโอปอได้ค่ะทำให้โอปอแบบ มีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากการที่แบบเราไม่มั่นใจในจุดนี้นะกลับกลายเป็นว่าโอเคเรามั่นใจแล้วเราสวยเราพร้อม แล้วเราพร้อมที่จะแบบรับโอกาสแล้วก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองค่ะจากมุมมองหนูการเปลี่ยนแปลงความงามจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ แต่มันแบบว่าเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น มันเป็นจุดหนึ่งที่แบบสามารถทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้เลยจริงๆอะค่ะ
ก็น้องอปอเอาจากอายุก่อนเลยนะน้องปออายุ17มันจะไม่ได้มีโครงสร้างอะไรที่มันยืดหยุ่นหรือว่ามันที่มันแบบแก่ไปตามอายุมากเหมือนในเคสของหมอที่เคยเจออายุเยอะน้องอปอยังอายุไม่เยอะฉะนั้นโครงสร้างตอนนี้มันเป็นโครงสร้างเดิมๆที่มันมีปัญหาอยู่แล้วเดิมๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของครึ่งหน้ากลางของน้องอ่ะมีความทรุดที่เป็นจากเบ้ากระดูกเดิมอยู่แล้วนะฉะนั้นน้องอ่ะจะมีความหย่อนบางส่วนหย่อนที่ไม่ใช่จากความแก่นะเป็นหย่อนจากโครงหน้าที่มันไม่สามารถแบกรับน้ำหนักของเนื้อเยื่อที่มันอยู่เหนือกระดูกขึ้นมาได้ทั้งหมดฉะนั้นวันนี้เราจะปรับในส่วนของครึ่งหน้ากลางนะครับโดยใช้ฟิลเลอร์นี่แหละเป็นตัวปรับให้ curve ของกระดูกความนูนของกระดูกความเต็มของกระดูกมันดูดีขึ้นมันดูสามารถพยุงเนื้อเยื่อที่มันแบบแปะอยู่บนหน้าเราอะได้ดีขึ้นนะครับจากนั้นจะทำให้ครึ่งหน้าล่างของน้องอะดู soft ลงดูเบาลงส่วนครึ่งหน้าล่างอะเราจะมีการเก็บในเรื่องของเครื่องยกกระชับแล้วก็เรื่องของ botox นะครับเพราะน้องจะมีเส้นกรอบหน้าที่มันค่อนข้างกว้างในแนวด้านหลังร่วมกับด้านหน้าด้วยนะครับนี่คือเหตุผลที่หมอต้องใช้ทั้ง botox เก็บเส้นกรอบหน้าด้านหลังแล้วก็ใช้ทั้ง Ultraformer นะครับเพื่อยกเก็บเส้นกรอบหน้าด้านหน้า
ถือว่ายากไหมคะเคสวันนี้
ง่ายครับแต่ว่าเวลาหมอดูแลคนไข้หมอจะวาง target ไว้ค่อนข้างสูงอ่ะคือหมอต้องการความ perfect อ่ะความเป๊ะอ่ะอันนั้นแหละคือความยาก แต่ถ้าเกิดเอาให้แค่คนไข้ดูดีขึ้นให้คนไข้รู้สึกว่าเห็นผลชัดเจนเงี้ยไม่ยากครับง่ายมากแต่ถ้าเอาให้มัน perfect อ่ะอันนั้นน่ะคือสิ่งที่ยากสำหรับหมอยากทุกเคสแหละ
ถือว่าแก้ปัญหาในเรื่องที่น้องกังวลเรื่องแก้มห้อยได้ตรงจุดเลยไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับแก้ได้แน่นอนเรื่องความห้อย ความป่องก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าทุกคนมีความห้อยอยู่แล้วในตัวแต่ส่วนใหญ่เราจะดูไม่ออกหรอกมันต้องแบบให้หมอวิเคราะห์ดูให้จริงว่าอันนี้คือห้อย อย่าคิดว่าห้อยนี่คือต้องแก่นะไม่ต้องแก่บางคนห้อยตั้งแต่อนุบาลแล้วเพราะโครงหน้า กระดูกทุกอย่างมันไม่ได้ support หน้าเราขนาดนั้น
私、富江っていうのよ。ごめんなさい。でも先生、モデルを変えたら、もっと良くなるんじゃないかしら。
วันนี้รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็แบบภูมิใจในหน้าใหม่ของตัวเองมาก ก็ต้องขอบคุณโปรเจกต์ Makeover ของทางกังนัมคลินิกนะคะ ที่เรียกโอปอมาในวันนี้ แล้วก็ ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าแบบว่าเด็กผู้หญิงคนนึงจะแบบได้มาอยู่ในจุดจุดนี้ได้รับโอกาสดีๆ จากแบบแต่ก่อนเป็นคนที่แบบเวลาเข้ากล้องน่าจะดูแบบไม่มีมิติเลยหรือแบบ ชอบโดนทักว่าแบบหน้าอ้วนวันนี้กังนัมคลินิกก็ได้ลบจุดด้อยของโอปอทิ้งไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มันทำให้ปอรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้น แล้วก็แบบเวลาแบบเราหันข้างเรามีคางเราแบบหน้ามันดูชัดแล้วเรารู้สึกแบบ ถูกต้องนี่แหละค่ะคุณหมอ เปลี่ยนแปลงมากค่ะ เพราะว่าแบบเรารู้สึกว่าเราอัปเดตขึ้นมาเราอัปเกรดขึ้นมาจากจุดไหนที่เราแบบรู้สึกมันยังไปได้อีก มันเป็นจุดด้อยของเราเราอยากจะพัฒนาเพิ่มความสวยให้ได้มากกว่านี้ มันก็จะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นในวงการนี้ค่ะ รู้สึกว่ามีโอกาสมากขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยเรามั่นใจมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเราก็จะยืนยันว่ายังคงไปในสายงานนี้อยู่ค่ะ แล้วก็จะพยายามสร้างผลงานที่ดีออกมาให้เป็นที่ประจักษ์ ก้าวข้ามปัญหานั้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถอัปเดตอัปเกรดชีวิตตัวเองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่า เรากำลังจะประสบความสำเร็จค่ะมันเหมือนให้เราแบบเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นด้วยค่ะ จากบทเล็กๆ บทหนึ่งทำให้แบบว่าเรามีโอกาสที่จะได้บทใหญ่บทหนึ่งเป็นตัวเด่นเป็นตัวนำมันเป็นแบบโอกาสที่ดีสำหรับโอปอลมากๆแล้วแบบว่ามันคิดมันฝันมาตลอดแต่วันนี้มันมาถึงแล้วค่ะโปรเจกต์นี้เป็นก้าวสำคัญสำหรับโอปอลมากๆถ้าแบบโอปอลไม่ได้รับโอกาสนี้มันแบบมันเป็นโอกาสที่น้อยมากๆสำหรับหนึ่งคนที่ได้ถูกเลือกจากล้านๆคนหลายๆคนอย่างเงี้ยโอปอลรู้สึกแบบโอปอล proud มากๆแล้วแบบว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาอยู่จุดเนี้ยโอปอลต้องขอขอบคุณทางโปรเจกต์ Makeover ของกังนัมคลินิกมากๆเลยค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่แบบมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีความสำคัญกับชีวิตคนคนหนึ่งมากๆเลย เพราะว่าอย่างโอปอลเนี่ยใช้หน้าตาในการทำงานในวงการนี้เนาะ ถ้าแบบว่าโอปอลมีข้อที่โอปอลยังไม่มั่นใจอยู่ หรือว่ามันสามารถที่จะพัฒนาได้ กังนัมคลินิก Makeover นะคะ เป็น โปรเจกต์ที่มอบโอกาสให้สำหรับ คนที่กำลังมี จุดด้อยข้อด้อยข้อนี้แล้วเราอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้น ยังไงก็ต้องขอฝากกังนัมคลินิกไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับทุกๆคนที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะสำหรับใครที่สนใจโปรเจกต์ Makeover ของกังนัมคลินิกนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงยังไงอยากจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากน้องโอปอลไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ก็สัญญาว่าจะอยู่ในวงการนี้ต่อไป แล้วก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ทุกคนรับชมแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ